ดีค่ะวันนี้นะคะ แม่มด น้องออกัสพ่อโอ๊ตนะคะ
น้องกัส
มาที่การมาชิคาเฟ่นะคะ ช่องของเราคือช่องน้องออกัสครอบครัวตัว
ครอบครัวตัวกลม
กลมวันนี้พ่อโอ๊ตก็มารีวิวในการกินราเมงนะคะ อันนี้เป็นรสสูตรดั้งเดิม มีสูตรเผ็ดด้วย อันนี้สูตรดั้งเดิม
อร่อยไหมวะ
เป็นไงบ้างมีอะไรบ้างประกอบอะไรบ้าง
อะไร แม่ถามตัวแม่แม่ดิ
อันนี้ก็คือเป็นไข่นะคะ แล้วก็ พ่อกินเนื้อไปแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
เนื้อหมดแล้วไม่ได้รีวิวนะคะ แผ่นเนื้อใหญ่มาก
เนื้อเท่าเนี้ย
อันนี้หน่อไม้ อันนี้ต้นหอมใหญ่ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกอะไรอะ
ไม่รู้
มันคือ
แต่รสชาติแม่มดชิมให้ดูนะคะ เป็นยังไง มีงาด้วยนะ มีงาขาว
ใช่หน่อไม้เปล่า
เหมือนเขาใส่เต้าหู้ด้วยนะ ใช่ไหม กินเหมือนเต้าหู้ยี้เอ๊ะใช่ไหม กินเหมือนเต้าหู้ยี้ แต่ก็อร่อยอยู่นะ อร่อยนะ อร่อยเป็นอีกแนวนึงอะ
ไม่รู้ไม่เคยกิน
<laughs> ไม่เคยกิน
บอกไม่ถูก
หมายถึงรสชาตินะคะ คือก็ลิ้นสัมผัสว่ามันโอเคอยู่เนาะ ใช่ไหม ลองกิน อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ปะ กับเส้น พ่อคีบเส้นให้แม่หน่อย อยากลองเส้น ไม่เอานี่มีหมดแล้ว มีไม่ใช่
แม่เป็นเด็กเส้น
แม่เป็นเด็กเส้น เอาคีบให้สุด แล้วก็
พ่อมันจะขี้งกนะ
ไม่ใช่ เพราะเขาก็ลองกินไง
อ๋อ
เรายังไม่เคยลอง
ลังกิน
ลอง เราก็ลองเหมือนกัน
เมื่อพูดลัง ทำไมมันหมดเร็วจังอะ
หมูมั้ง
มันหมดเร็วจัง
เส้นนุ่มนะ อร่อยอยู่ ผ่านมะ ผ่านอยู่เนาะ บ๊ายบาย ปิดคลิปแล้วค่ะ
ใช่
ห้องน้องออกัสครอบครัวตัวกลม บ๊ายบาย ตอนแรกอยู่นั่งโต๊ะนู้น ไปเก็บแล้ว มาย้ายโต๊ะนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ปิดคลิป ราเมงพ่อโอ๊ต ช่องน้องออกัสครอบครัวตัวกลม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ น้องออกัส น้องออกัสครอบครัวตัวกลมค่ะ